ในหัวข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ทรี ดี Equipment ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างตัวโมเดลเครื่องจักรที่ใช้ใน plant ของเรา ทีนี้ลองมาดูว่าตัว SolidPlant เขา provide ในส่วนของตัว Equipment อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือเขามีในส่วนของตัว Equipment Template แบบต่างๆนะครับ ที่ใช้ใน plant ไม่ว่าจะเป็นปั๊ม ถัง Vessel Heat Exchanger นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็เรื่องของ Nozzle ด้วย ที่จะใช้ในการใส่บนตัวเครื่องจักรนะครับ แล้วก็พวก Utility ที่เกี่ยวกับการสร้างตัวโมเดลของ Equipment เช่นเดียวกัน จะเห็นว่าอันนี้ก็จะมีพวก Library นะครับ ที่เป็น Equipment Template อย่างที่กล่าวนะครับ เราสามารถที่จะดึงออกมาได้ อันนี้ก็เราสามารถที่จะดีไซน์ในส่วนของตัว nozzle position ได้นะครับ แล้วก็ใช้พวก utility เช่นการ linear pattern ของตัว equipment ต่างๆ ที่เราต้องการทำเพิ่ม ทีนี้ถัดมาก็จะมีในหัวข้อของ re-edit part นะครับ อันนี้ก็จะเสริมให้ในกรณีที่ equipment ที่เราสร้างจากตัว SolidWorks เนี่ยอาจจะมีพวกคีบหรือเป็น tube ใน boiler ที่มีปริมาณเยอะๆ ซึ่งจริงๆแล้วในงาน plant ของเราเนี่ยอาจจะต้องอาลดการแสดงผลพวกนั้นลงไป เพราะว่าแน่นอนว่าในส่วนของ plant เนี่ยเรามี part เครื่องจักรไม่ว่าจะเป็น Equipment Structure Piping ต่างๆ ใช่ไหมครับ อันนี้เราสามารถที่จะลดภาระทางด้านกราฟิกนะคือเราสามารถที่จะใช้ตัว D feature ของ SolidWorks ที่จะลดการแสดงผลของพวกผิวที่เป็นพวกรายละเอียดพวกนี้ลดลงไปนะครับ โอเค ไปที่ตัวโปรแกรมกันครับ เดี๋ยวเราจะเปิดในส่วนของตัว Area เอ สาม นะครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวโมเดลที่สร้างไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เราไปที่ Create Equipment ก็จะเห็นว่าจะมี Equipment Template ตัวแรกก็จะเป็น Heat Exchanger นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ Preview นะเลือกตัวที่เราต้องการนำมาใช้ได้ หรือจะเป็นปั๊มประเภทต่างๆนะครับ Storage Tank ก็มีนะฮะ มีแบบ Sphere ให้เลือกด้วยนะครับ หรือจะเป็น Vessel ที่เป็น Horizontal Vertical ก็มีให้เลือก เอาละครับ เรามีปั๊มขึ้นมา หนึ่ง ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ Utility ของตัว SolidPlant ก็คือ Linear Equipment ตัวนี้นั่นเองในการทำ Pattern ขึ้นมา จะสังเกตว่าพอเรียกฟีเจอร์นี้แล้วเนี่ย ก็จะมี Panel ด้านซ้าย ก็จะคล้ายๆกับการเลือกใช้ในส่วนของ Linear Pattern ของ SolidWorks เลย แต่ว่าจะมีรายละเอียดที่ลงลึกมากกว่านั้น โอเค อันนี้ก็กำหนดในส่วนของตัวระยะห่างจำนวนที่เราต้องการทำเพิ่มนะครับ เลือกเป็น body ของตัวปั๊มตัวนี้ สังเกตว่าพอเราทำการเลือกแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ pattern ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมี dialog ตัวนี้แหละครับ ก็คือ tag assignment ก็คือเราสามารถที่จะระบุชื่อ tag ของตัวปั๊มตัวนี้ขึ้นมาใหม่ได้ตามข้อมูล data tag ที่เราดึงจากข้อมูลในระบบมาครับ ก็ใส่ชื่อ tag ลงไป ระบบก็จะทำการสร้างโมเดล equipment ตัวปั๊มตัวนี้ขึ้นมาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหม่ขึ้นมาเลย ถัดไปนะครับ เราก็ลองเปิดโมเดลนี้ในส่วนของปั๊มที่สร้างขึ้นมาใหม่ เราจะทำการกำหนดดีไซน์ในส่วนของ equipment nozzle นั่นเอง แน่นอนครับว่าปั๊มตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ nozzle อยู่แล้วนะครับ ก็เราสามารถที่จะเข้าไปกำหนด property ของตัว tag nozzle เบอร์ เอ็น หนึ่ง นะครับ ได้ โดย Data ที่ได้ตรงนี้ก็คือเราได้มาจากตัว SolidPlant P and ไอ ดี นั่นเองครับ จากนั้นก็ทำการอัปเดตแล้วก็เซฟปิดลงไป จากนั้นก็ลองเปิดเจ้าตัว route line ที่เป็นงานท่อที่มีการ connect กับปั๊มตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ครับ เราย่อไป เสร็จแล้วเราไปที่ area เอ สอง ครับ จะสังเกตว่าในโมเดลปั๊มใน area เอ สอง เนี่ยเป็นปั๊มที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ที่ไม่ได้เป็นตัว equipment template นะครับ ตัวงานหลักของตัวนี้ที่เราจะทำก็คือว่าเดี๋ยวเราจะทำการลดภาระทางด้านกราฟิก ดูที่มอเตอร์สังเกตว่าจะมีคีบนะครับ คีบระบายความร้อนซึ่งจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องโชว์แบบนี้ก็ได้ เพราะเราทำงานในส่วนของงานระบบนะครับ โอเค แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะตัด part three-way valve บางส่วนออกไปนะครับ โอเค ลองเปิดขึ้นมานะครับ ไปที่ตัว Assembly ของตัวปั๊มตัวนี้แล้วเปิดขึ้นมา ก็จะเห็นหน้าตาตอนนี้มีการกำหนดตำแหน่ง nozzle ต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ โอเค ลองมาดูว่าเราจะใช้ฟีเจอร์นี้อย่างไรนะฮะ เราเปิดตัวปั๊มภายนอกตัวนี้ที่เป็นตัวเดียวกันนะฮะขึ้นมาครับ จากนั้นเราก็จะทำการเรียกฟีเจอร์ตัวที่ชื่อว่า D feature นั่นเองตัวนี้ครับ ก็มันทำได้อยู่สองอย่างนะฮะ ก็คือทำในส่วนของตัวงาน part คือการซ่อน แต่ถ้าทำในส่วนของ assembly เนี่ยเราก็สามารถที่จะปิดการแสดงฟีเจอร์ตัวนี้ได้นะครับ โอเค เราเลือกเป็นตัว assembly นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือกไปในส่วนของตัวฟีเจอร์นะครับ จากนั้นก็มาเลือกตัววิธีนะครับในการแสดงผลนะครับ ก็มีหลาย ๆ แบบแสดงเป็นกล่อง Cylinder นะครับ ลองมาดูครับ เขาจะมีการให้เรา preview ก่อนเห็นไหมครับ นี่ตัวมอเตอร์ของเราก็จะไม่มีคีบแล้ว ตรงนี้เราสามารถทำได้ก็คือสามารถที่จะ Save As เป็น New Part ขึ้นมาใหม่ก็ได้ครับ แล้วก็นำไปใช้นั่นเองนะครับ ปิดลงไป ปิด Assembly ตัวนี้ลงไป ไม่ต้อง Save นะครับ โอเค กลับมาที่นี่ฮะ เราเตรียมไว้แล้วครับ ก็คือเราจะทำการ suppress ตัวโมเดลปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทำการ unsuppress ตัวที่เราจะนำมาใช้นะครับ ก็เปิดขึ้นมา จากนั้นเราก็ปิดตัวที่แสดงปัจจุบัน สังเกตว่าตัวปัจจุบันยังมีตัว T-way valve อยู่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าตัวใหม่ของเราเราจะเอาออกไปแล้วนะครับสังเกตว่า T-way valve ไม่มีแล้วตรงหน้าปั๊ม จากนั้นนะครับเราก็จะต้องอัปเดตในส่วนของตัวตำแหน่ง nozzle ที่ใช้ใน equipment ตัวนี้นั่นเอง แน่นอนว่ามันจะมี nozzle เบอร์ เอ็น ห้า ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะลบทิ้งได้เลย เสร็จแล้วมันก็จะมี nozzle อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องทำการอัปเดตตำแหน่ง position ให้กับเขานะครับ ก็คือเบอร์ สอง นั่นเอง เอ็น สอง เราเปลี่ยนไซส์ลงมานะครับจาก หก ลงมาเป็น สาม ครับ เป็น สาม นิ้ว จากนั้นก็เลือกไปที่ตำแหน่งก็คือเลือกไปที่รูของหน้าแป้น nozzle ตัวนี้ครับ เอ็น สอง เราก็จะได้ตำแหน่ง position ตำแหน่งใหม่นั่นเอง พร้อมกับอัปเดตตัวโมเดลปั๊มตัวนี้ จากนั้นก็ทำการเซฟกลับไปที่ตัว main ครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะได้แล้วครับ
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับยังไงแล้วนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ